ปกปิดรอยอารยะรมบนหน้าเราทุกคนแต่ว่ามันบางเบามากเลยค่ะต้องพื้นของปะนันชิตานะคะซอฟต์สมูทนะคะมีสองสีนะคะสำหรับผิวขาวนะคะแล้วก็กผิวสองสีนะคะแพ็กเกจคือพรีเมียมมากในราคาแบบไม่กี่ร้อยบาทผลิตจากเกาหลีนะคะน้องมาจากเกาหลีเลยค่ะนื้อคือ เนียนมากนะคะทุกคนลอให้ดูอันนี้ไหนใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคนคือจริงๆก็ใช้น้อยมากๆนะคะแบบว่าหนึ่งหนึ่งปั๊มประมาณนี้พอนันเจนนะคะปริมาณนะคะ30 ml ิลเลยะค,ะคือใช้นานมากไม่ต่ำกว่า6เดือนค่ะแล้วก็ระหว่างวันคือหน้าเนี่ยยิ่งแบบยิ่งสุขภาพดีอะคะ่ะยิ่งเจอแดดยิ่งเจอแบบ มีเหงื่อออกแล้วก็ซับออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าจะแบบยิ่งแบบสวยหน้าเด็กนี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะรอยกระใดๆปิดหมดแต่บางเบาคือที่ชอบเพราะว่ามันปิดปกปิดรอยอารยะทมบนหน้าเราทุกคนแต่ว่ามันบางเบามากเห็นล้วคะันนี้ยังไม่เกลี่ยเห็นไหมคะสีผิวจะแบบคนละสีเลยนะคะอันเรามาเกลี่ยเกลี่ยแป๊บเดียวมากทุกคนเห็นความเกลี่ยไหมคะ ในเก็บแป๊บเดียวเลยค่ะเป็นงานโชบผิวเลยทุกคนโช์ผิวงานผิวจริงๆค่ะแต่ปกปิดเก็บหมดไม่ว่าจะเป็นรอยสิวนะคะรอยเป็นรอยเนี่ยปกปิดได้เลยนะคะนอกจากเป็นเม็ดนูนๆนะคะมันอาจจะแบบเห็นเม็ดนูนๆอยู่แต่ถ้าเป็นรอยไม่ว่าจะเป็นรอยอะไรบนใบหน้านะคะมันปกปิดได้หมดเลยทุกคนเลยถ้าไม่ดีนี่เราเราไม่ใช้แน่นอน